หลวงพ่อเจ้าขา ลูกไปในงานพิธีบวชนาคแห่งหนึ่ง เวลาทำขวัญนาคคุณแม่ของเจ้านาคเขาจะเอามือลูบหลัง บอกว่าขวัญเอ้ยจงมาฟังเขาเทศสอนนาคนะ
โอ้นั้นจะบอกให้ฝันไม่ด้วยดิ
ขวัญอะไรโอ้ขวัญเนี่ยเลย
<laughs>
<laughs> ทีนี้ลูกก็ไปกระซิบบอกว่าอย่าไม่ต้องเรียกขวัญนะเอาพุทโธดีกว่าจะมีประโยชน์มากเขาบอกว่าพุทโธภาวนาตรงนี้ไม่ได้ต้องเข้าโบสถ์ซะก่อนจึงจะต้องภาวนา ลูกมีความสงสัยว่าการเรียกมิ่งชิงขวัญเข้ามาสู่ร่างกายหรือจิตใจนั้นในทางพุทธศาสนามีวิธีแนะนำอย่างไรหรือไม่ประการใดเจ้าคะ
พระพุทธเจ้าไม่เคยเทศไว้
ไม่ปรากฏในพระไตรปิฎกเลยนะ
ไม่มีเลย
งั้นเรื่องขวัญเรื่องอะไรเนี่ยก็มา ในยุคหลังๆว่ากันเอง
ฝันเราโดนว่าเราจะฝันกันเองหลับแล้วก็ฝัน
<laughs> นี่เรียกฝันถึงเรียงเลย
ใช่ใช่
ครับครับ
ไอ้นี่เป็นวิธีของพราหมณ์
อ๋อ
เรื่องของพราหมณ์เขา
เรื่องของพราหมณ์ครับ
แต่ทำฝันนาคเป็นเรื่องของพราหมณ์ไม่ใช่เรื่องพุทธ
ครับครับ กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง